มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จัดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณหน้าวิหารศาลองค์หลวงปู่ไต้ฮงกงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอเนกพงษ์คูณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นำคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป โดยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ทัดแห่งวัดกลางวรวิหารเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในงานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณหน้าวิหารศาลหลวงปู่ไต้ฮงกง มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยมีนายบุญเอี่ยมเตชะสำราญ ประธานกิตติมศักดิ์ถาวร มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พลตำรวจตรีดอกเตอร์พัลลภ อแหลมร่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ คณะที่ปรึกษาคณะกรรมการมูลนิธิ ร่วมกันถวายภัตตาหารเช้า ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ หลวงปู่ทัดแห่งวัดกลางวรวิหาร ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ จากนั้นพลตำรวจตรีดอกเตอร์พัลลภ อแหลมร่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ จุดเทียนธูปถวายเครื่องสักการะแด่หลวงปู่ไต้ฮงกง และเทพเจ้าทุกพระองค์ และเป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดโรงทานให้บริการอาหารคาวหวานและน้ำดื่มแก่ผู้ที่มาร่วมงาน รับประทานฟรีกันรวมกว่า สามสิบ ซุ้มนะคะ โดยบรรยากาศภายในงานคณะงิ้วยังได้มาอวยพรให้กับครอบครัวจิรยาภากร คหบดีผู้ใจบุญ บริจาคเงินให้กับทางมูลนิธิมาตลอด ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายสุภมิตรชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้นายชัยพจน์จรูญพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานจุดเทียนธูปสักการะหลวงปู่ไต้ฮงกง พร้อมด้วยนายสุจินต์วาจากิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนา นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ เฮียเอียวสุดใจจิรยาภากร ประธานที่ปรึกษากตตลจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการแม่บ้านมหาดไทย คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมกันมอบข้าวสารตัวอย่างให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบ คนนะคะ ก่อนนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และนางสาวอรวรรณชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางมาร่วมงานมอบข้าวสารตัวอย่างให้แก่ผู้สูงอายุอีกจำนวน ยี่สิบ คน ก่อนประกอบพิธีทางศาสนาโดยพระสงฆ์จีนค่ะ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกา นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางมาจุดเทียนธูปสักการะหลวงปู่ไต้ฮงกง เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นประธานในพิธีแจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส เนื่องในงานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอเนกพงษ์คูณทรัพย์สินประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยนางสาวชนธิดาอัศวเหม ประธานอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ทสม จังหวัดสมุทรปราการ นางประภาพรอัศวเหม นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ เฮียเอียวสุดใจจิรยาภากร ประธานที่ปรึกษากตตลจังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจเอกนพดลช่างเรือน ผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษากตตลจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ ตลอดจนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.สมาชิกสภาเทศบาลนคร หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการสมาคมประมงจังหวัดสมุทรปราการ ที่ปรึกษาคณะกรรมการมูลนิธิและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมกันแจกข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม และอาหารแห้งขนมให้แก่ครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสคนละหนึ่งถุง รวมทั้งสิ้นกว่า สามพันห้าร้อย ถุง และเงินอีกคนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกตตลจังหวัดสมุทรปราการ สถานีตำรวจสภ.เมือง และนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ โดยบรรยากาศภายในงานต่างก็มีรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ สำหรับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีการจัดงานทิ้งกระจาดขึ้นในเดือนเจ็ด ตามจันทรคติของจีน ซึ่งถือเป็นประเพณีที่มีการปฏิบัติต่อเนื่องกันมายาวนานนะคะ ถือเป็นประเพณีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งที่เป็นญาติและไม่เป็นญาติ พร้อมกับทำทานให้แก่ผู้ยากไร้ นับว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่มีการสืบทอดกันมานานตั้งแต่สมัยพุทธกาล ด้วยการนำสิ่งของเครื่องเซ่นไหว้มากราบไหว้เพื่ออุทิศส่วนกุศล หลังจากนั้นทางมูลนิธิจะรวบรวมสิ่งของและจัดซื้อเพิ่มเติมเพื่อนำมาแจกจ่ายแก่ประชาชน โดยภายในงานมีการแสดงมหรสพงิ้วสามวันสามคืนฉลองตลอดงานค่ะ
นี้นะคะมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะได้จัดงานประจำปี ทิ้งกระจาดแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ค่ะ ซึ่งจำนวนผู้ยากไร้เดินทางมาในนี้จำนวน สองพัน ราย ซึ่งเราจะแจกข้าวสารหนึ่งถุงและมีผู้ใจบุญนะคะนำเงินมามอบให้กับผู้ยากไร้ทุกท่านคนละ หนึ่งร้อย บาทด้วยค่ะ การทำบุญครั้งนี้เป็นการทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว และแจกทานให้กับผู้ยากไร้ค่ะ